ค่ะน้องป๊อบมาเล่นน้ำสระนะคะนี่
เอา
พ่อควานพาพี่พีท น้องอลินมาเล่นน้ำ
เอา ตัวมาบนสารนี่
ดูค่ะดูสวย
โอ้ยมา
เล่นน้ำสระโรงเรียน
ดีsao đây đúng không? Ờ. Đúng, làm chứ không à đúng là sắp bật lại. Ờ, sao đây? Đúng rồi. Đúng, đây gì? Còn tay.
อืมพี่พีทเขาจะขี่กลับบ้านแล้วนะคะ
Đúng, đây ba เลย
มาเล่นน้ำสระ
ตัวได้ตัวนะ Ờ, apa dia? Ờ, làm chưa?
อาเพชรพูดเอะละ
Dia je lah pau.
อาเพชรเดินเอา
Dulu dia apa kana? Mau. Dah hoi ni aja. Dia chỉ chỉ bưng dia đâu dia tak bưng bưng năm lại một này.
อืม
Dia kana. Ý cái đây mà chứ. Bây giờ bà chi vào cái đấy.
อลินอลินเดินตาม
Thôi. Rồi, chị bỏ bỏ chi.
อลิน จะไปแล้วนะคะ นี่จะกลับบ้านแล้ว
Rồi.
กลับบ้านแล้วนะคะ เดินเที่ยว
Chị bỏ. Rồi.
เออกำคำเนาะ มองคอยกลางอย่างที่เป็นโกง เรียนปล้นเนี่ยมัน ฟอง อายุอ่ะ มาเลยจ้ะอาจารย์ก็ทนคืออย่าง เออ ดูแล้วได้หางานกูจีไหมเฮ้ยจี ดูอยู่แล้วกูจีไอ้ไอ้ตาปกจากกันหลอกวิ เออ
จะให้ถูต้นไม้นะคะนี่ คัน
โอ้ย
ถูต้นไม้ไม่ถูกลัว
โอ้ย
กลัวไอ้ใส่เฮดลบนนี่
โอ้ยโอ้ย
แพทเยอะแพทเยอะ แพทอยู่นะแม่เยอะ น่าเออน่าตะวันอีแพท
เออเกี่ยววะ
เนาะ อย่าละเยอะเยอะ
โอ้ย
เอ้ย แพทได้ยักลบดุงเยอะละ
โอ้ย
สาวลบอยู่นะแม่เยอะ
โอ้ยโอ้ย
พูดเนี่ยหวานๆอ้วนๆนะครับแล้วก็มีปลาดุกนะครับ
เดินมาแล้วนะคะ ถึงบ้าน
ปลาดุกพร้อมนะครับปลาดุกตัวห้าสิบบาทปลาดุกตัวละเจ็ดสิบบาทครับ
รถก็เยอะนะคะนี่
พร้อมเฮ็ดไห้ครับราคาพร้อมเฮ็ดไห้ที่ก็ต้องตลาดครับปลาดุกที่ นี่ที่ที่ก็ต้องตลาดครับเจ็ดสิบบาท ปลาดุกครับตัวละห้าสิบบาทครับไม่พี่น้องคนที่สนใจอยาก ซื้อปลานิ่นไปเฮ็ดอาหารเฮ็ดกับเขานะครับที่ต้มย่างนะครับได้ครับมาบอก พ่อค้าแม่ค้าที่พร้อมเฮ็ดไห้ครับ
เดินมาแล้วนะคะกลับบ้านแล้ว โอ้โหวิ่งริมวิ่งวิ่งมาเลย
ครับรถขายปลานิ่นครับมาถึงหน้าบ้านของแม่พี่น้องแล้วนะครับแต่นี่ก็ขอ ผู้ที่อยากได้อาหารนะครับหรืออยากได้ปลาเป็นอาหารเป็นกับเขานะครับก็เรียนเชิญได้นะครับที่รถบริการนะครับมาถึงหน้าบ้านของแม่พี่น้อง นะครับก็มีปลานิ่นนะครับปลานิ่นซีซี่นะครับราคาจริงๆนะครับถึงก็ต้องตลาดปลานิ่นโลละเจ็ดสิบบาทครับพวกปลาดุกปลาดุกโลละห้าสิบบาทครับดังนั้น แม่พี่น้องผู้ที่
Tahu tahu bersih kok ni.
สนใจนะครับอยากได้ปลานิ่นนะครับ
Baru tangan tu nah. Wan kau oh ya ya.
อาหารนะครับแล้วมาบอกนะครับก็มีเฮ็ดไห้นะ ครับ
Dia lah nak ni.
แต่นี่รถมาจอดที่หน้าบ้านพี่น้องแล้วนะครับ
Ni an mai phải mò này bắt tiền.
ฟ้านะครับจะของรับหน้านะครับที่เพื่อนนะครับผมเบอร์นะครับผมบอกเพื่อนนะครับ
Oh, mudah mana wah.
ยายเลย เอออีกก็ ฮะ เอาไปใช้แต่ดิ
ถึงสวนแล้ว ตะแล้วนี่เพื่อ
เออ ได้
เอานี่
เดี๋ยวหานิ่งไป
พี่พีทขี่ไม่อยู่
อันนี้บ้าบ้า กันมาแล้ว กันมาแล้วเดี๋ยวกันแล้วอ่ะ
อ่าถึงสวนแล้วนะถึงที่อยู่แล้วนะคะนี่
เอาไปบ้าไป
ดูท้องท้องน้องป๊อปอ้วนจนจะแตก <laughs> กินเยอะ
เนี่ย เนี่ยแกตามมาเจ้าเลยนะ ฮะ
นอนได้เลย
เจ้ากระเตือเลย
เจ้าเลยเนาะ ได้จ้ะ ป่ะ อ๋อลง
เออครับเออ
แล้วก็รับได้อีแพทแสง
เล่นดิบอยไปกรอกปัดยิงเลย ไปเลยไป
พี่ไปเลยนี่ป๊อป
ได้เลยได้มามา ไปดูดีครับ ไป
ไป
พี่พีทหัดใส่โซ่
ตัวไปดิ้งเจ้าที่
หัดใส่หัดเลี้ยง
พี่ไป พี่ว่าที่ที่พี่ว่าพี่ว่าเออพี่ดูพี่ดูพี่ว่าพี่ไป เอา พี่ดูพี่ไป ตัวความฉลาดเด้อก่อนไหมดูจาง ปั๊บตัวนึงปั๊บที่ปั๊บตัว
ดูหูเขากับหูแม่เขา
งันมุด ปั๊บทางมาบินนอนบุญตัว
จับมือกัน
เออ เดี๋ยวไว้ว่าไว้เชียงเต้น ตีเลย
จับมือแม่เขา
จานเอาบอกกันนะเออคิดว่าไว้ตี คิดเอาไว้รอเจียแล้วมันจะออกก่อน นี่นี่ตีมันเนี่ยว่ามันลง ต่อเดียวตู้ลงตู้ว่าเออต่อรอบลงอีตู้ว่าลองลองอีก เออ พอ นี่กูตีอย่างกี่ควายกันใจหรอเรียนตะกองใช่หรอ ไปเลย เรียนตะกองใช่หรอไปมามา ตรงอยู่มา
อะไร
ตัวมาอยู่ไหมตัวว่ากูบอกว่าไหมเออ
โอ้เลยรุนตัว ดี
อี
อยู่ตรงไอ้ตรงกว่า
ตัวอ่ะต้องเราใจกี่ใจลองลองอ่ะไอ้ไอ้ครบครบคำบะ ใจเออต้องกี่การมือเส้นโม เน่เน่เน่มัดเลยเออ โอ้ไหม โอ้แฟน
เรียนวิชาจากพ่อ
มา ต้องมาจู อ๋อมามาดูหรอ
ฮะ
เรียนวิชา
นี่ มาฮะ ว่าไว้นี่กูไม่ได้ตะกร้องไงบ่หรอต้องอยู่ไว้เดี๋ยวมันดึงยังเก็บไปกล้องอ่ะเนี่ยเจ้าเสียแม่นี่ โก้
กินนม
อ่ะยันมาให้ เดี๋ยวดูมาที่บอก
กินนมแล้วนะคะ เอ๊ะโยโกะซะละ
อ่า
<laughs> จะกินลูกช้างตกใจ
เราใส่ก่อน
อาลินตกใจ สะดวกบ้างเออสัตว์อันชัยนี่กันไง
อ่ะเราใส่บอกกันว่าดิ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย